นำทีมงานนะครับมา ออกปฏิบัติงานตามโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะครับซึ่ง ในส่วนของโครงการนี้กรมปศุสัตว์ได้ร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับนะครับซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ จะมีกิจกรรมผ่าตัดทำหมันนะครับใน สุนัขและแมวนะครับซึ่งตามโครงการเนี่ยเราก็จะเน้น สุนัขและแมว สัตว์ไม่มีเจ้าของนะครับแล้วก็ในพื้นที่ที่ด้อยโอกาสก็คือในพื้นที่ที่ห่างไกล การให้บริการทางด้านการรักษาพยาบาลสัตว์อย่างนี้ครับ ครับสำหรับสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้านะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เราก็ปลอดโรคกันมาปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับไม่มีโรคนะครับก็มีการฉีดวัคซีนได้เกินร้อยละแปดสิบนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนในพื้นที่เนี่ย นะครับก็มีความร่วมมือกันหลายหน่วยงานโดยเป็นความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยท่านก็จะมีการสำรวจจำนวนประชากรในพื้นที่นะครับแล้วก็จัดซื้อวัคซีนมาให้บริการฉีดวัคซีนฟรีให้กับ สัตว์ในพื้นที่นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีการฉีดวัคซีนดำเนินการไปแล้วเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สำหรับสัตว์ที่มีเจ้าของนะครับ ในส่วนของกรมปศุสัตว์เองเนี่ยก็จะรับผิดชอบในส่วนของกรณีถ้ามีการเกิดโรคนะครับเราก็จะมีการเตรียมวัคซีนไว้ถ้ามีการเกิดโรคเราก็จะฉีดวัคซีนในการ ควบคุมโรค
ค่ะก็ในส่วนของทางท้องถิ่นก็ได้รับงบประมาณอุดหนุนจากทาง กรมกองปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ได้รับจัดสรรงบประมาณในการสำรวจสัตว์และขึ้นทะเบียนสัตว์แล้วก็ได้รับจัดสรรในการซื้อวัคซีนเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนในเขตบริการนะคะแล้วก็ในส่วนของงบประมาณที่ได้รับจัดสรรมาไม่เพียงพอ ทางท้องถิ่นก็ได้ จัดงบประมาณเพิ่มเติมแล้วก็ออกบริการให้การฉีดวัคซีนให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เพื่อเป็นการควบคุมโรคแล้วก็ป้องกัน ป้องกันควบคุมโรคเพื่อไม่ให้เกิดเป็น พิษสุนัขบ้าในพื้นที่นะคะ การที่เราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเราให้ปลอดโรคปลอดภัยก็ต้องมีการนำสุนัขและก็แมวของท่านได้ มาลงทะเบียนกับทางท้องถิ่น แล้วก็ให้บริการฉีดวัคซีนครบทุกตัวค่ะ แล้วก็ ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักและก็รักและใส่ใจในสัตว์เลี้ยงที่จะนำมาเลี้ยงเพื่อให้ปลอดภัยทุกตัวค่ะ
กลัวค่ะ กลัว เพราะว่าโดนแมวข่วนตลอด <laughs> นี่มีมีใบฉีดค่ะ เนี่ย มีใบฉีดด้วย ฉีด ฉีดค่ะค่ะ ใช่ค่ะ มีเจ้าที่จากเทศบาลนะคะ ออกมาฉีดค่ะ ค่ะ ฉีดให้ ค่ะ เดี๋ยวจะชวนชวนชวนให้คนที่เขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแมว เลี้ยงหมานำมาฉีดวัคซีนค่ะ